เบลทำการเพาะ หอมแบ่งนะคะ โดยใส่ฟองน้ำ แล้วก็ ฉีดน้ำพรมน้ำแล้วก็เทน้ำใส่นิดนึงนะ ถ้าเบลจำไม่ผิดนะคะเบลเพาะไว้ประมาณ วันอังคาร ตัวนี้นะคะเพาะไว้ประมาณวันอังคารนะคะ อันนี้น้องเริ่มออกแล้วนะ แต่ว่า แต่ละอัน รากมันออกไม่เท่ากัน บางอันก็ยังไม่ออกนะคะ บางอันรากมันก็ออกแล้วนะคะ ตัวนี้เบลจะเอาไปปลูกในกล่องโฟมนะคะ แบบ ปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะ อันนี้เพาะไว้ทั้งหมด1ถาด2ถาดนะคะ แต่ว่าไม่ได้เต็มมาก สังเกตว่าจะมีบางหัวที่หัวมันเน่า ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรทำไมหัวมันถึงเน่านะคะ ใครรู้ก็ ช่วยเม้นมาบอกหน่อยนะว่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไร อันนี้ก็คือเป็นการเทส ครั้งที่1นะคะ ยังไม่เคยปลูกหอมแดง ในกล่องไฮโดรโปนิกนะ แต่คือแบบไปอ่านรีวิวมาเหมือนกันทุกคน ไปอ่านรีวิวมาเยอะมาก บอกว่ามันสามารถปลูกได้นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นผลผลิตของเรานะคะ เวลาเรา ปลูกนะคะ เราก็จะใส่ ถาด แล้วก็ใส่น้ำนิดนึง แล้วเบลก็จะใช้ผ้า ชุ่มๆ เปียกๆ ชุ่มๆ นะคะ แต่ก็ไม่ใช่แบบเปียกจนน้ำหยดนะ เปียกแบบ แล้วก็บิดออกหมาดๆนะคะ เราก็จะมาคลุมไว้ไม่ให้น้องโดนแสงนะ อันนี้ก็จะได้ประมาณยังไม่ถึงสัปดาห์ แต่น้องเริ่ม ออกรากแล้ว แนะนำว่าอย่าใส่น้ำเยอะ ถ้าใส่น้ำเยอะรากน้องจะเน่า แล้วก็แนะนำว่าอย่าเอาน้องลงแบบว่าอย่าจิ้มน้องลงจนต่ำเกินไป ถ้าประมาณนี้นะคะ น้องจะออกรากดีนะ